เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิแบดบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank Supreme นะครับกับการเล่น carry อย่างแวนนี่เองนะครับผมช่วงนี้เนี่ยก็เจอค่อนข้างบ่อยนะใน rank นะครับ แต่ผมรู้สึกขัดใจมากเลยเวลาที่แบบเจอแวนออกขวาน slow เนี่ยไม่รู้ไม่รู้มันจะเก่งตรงไหนนะ ผมเล่นเป็นรองเท้าตีเร็วนะเกมนี้แล้วก็ใช้ประมาณนี้ด้วยกันธนูตีไกลนี่ยังไงดีชิ้นแรกเลยดีไหมชิ้นแรกไปเพื่อน
Governing the Edict of Judgment,
ธนูตีไกลทารอน แล้วก็ของเจาะเกาะนะครับแต่เกมนี้อาจจะ
untarnished amidst the expansive celestial realm above,
ต้องเป็น Morning Star นะผมว่าฝั่งตรงข้ามมันหนานะครับ
untarnished amidst the bustling multitude of myriad existence below.
พลังแฝงเป็น Holy Summoner นะครับผมส่วน rune เนี่ยถ้าจะเอาแบบต้นเกมจ๋าๆเลยก็ตีเร็วยี่สิบหกนะครับผมเกมนี้เอาตีเร็วยี่สิบหกมานะ
Straying from one's genuine intentions,
ซึ่ง คือเวลาเล่นแวนเนี่ยผมรู้สึกว่าเซต item เนี่ยมันต้องไปสุดนะ
can one dare to recklessly accuse with false charges?
ไปสุดในที่นี้คือต้องแรงให้สุดนะครับเพราะว่าถ้าสมมติไปออกขวาน slow เนี่ย late game ยิงใครไม่เข้าเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวนี้ rank ไทยมันก็
Glorious power.
fight เดียวนะ late game
Do not forget.
เอาแรงไปเลยเอาเดเล่นแวนต้นเกมก็ต้องกดเลนนะครับผมคนเล่นแวนนี่ส่วนใหญ่เขาต้องกดเลนให้ได้นะช่วงต้นเกมนะครับแล้วนี่ยังไงแล้วนี่ยังไงครับผมมั่วครับผมเพนตัวเดียว
And wickedness made evident.
มาได้มาหนึ่งคิวฝั่งเราเป็นดอเรียลเลนกลางนะแล้วก็เป็นหมึกโลมเฮ้ยโอ้โหแล้วนี่ยังไงยังไงมันยิงสู้ไหมล่ะยิงสู้อึดชิบเป่งเลยเซเลก้าไปแล้วครับแม่งโคตรอึดเลย โอ้โหอ้อยแตกต้องตีเคลียร์ลีฟก่อนครับได้เชอริเคนมาแล้วอันนี้ยังไงเออเอาตายเฉยครับผม หยานตายเฉย
Recording a hundred volumes of wrongful cases,
โอ้แล้วหมึกเราไปสุดจริงๆบน
upholding the principles of justice.
map คือหมึกคู่กับดอลเลอร์นี่โกงมากเลยนะผมบอกเลย ulti สองรอบมีฮิวเลือดตลอดนี่มันแปลง ulti แล้วหมึกไปมันตั้งเป้ามาเพื่อนไม่ได้นะ late game นี่เราตายง่ายเหมือนกันนะแวนนะครับโดนซิลิก้าตั้งป้อม late game นี่ผมว่าสามนัดตัวแตกนะ <laughs> ต้องรีบเล่นนะครับรอได้ธนูตีไกลก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยบู๊นะครับดอลเลียว ulti ulti ให้ปลาหมึกบอกเลยคู่หูนี้อย่างโหดครับผมส่วนเราเป็น carry ยืนดีๆปลาหมึกแปลงร่างแล้วลุยไปซอยดีครับผมโอ้โหเพื่อนไม่เดินเข้าพุ่มให้ล่ะมันมาเพียบเลยครับยังไงอีกนิดนึงจะมีธนูตีไกลแล้วนะ เอายังไง มั่วครับผมธนูมา มันมาเพียบเลยเพื่อน ฟิกโยกไปหนึ่งทีซอยแหลกซอยให้สุด ธนูตีไกล ซอยตายหมดครับผม <laughs> เออเอาดิเหลือแค่ตุเลนครับ คือบางคนอาจจะแบบออกธนูตีไกลกลางเกมนะครับผม แต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าถ้าจะเอาแบบแวนเร่งต้นเกมโหดๆเลยเนี่ยก็ ธนูตีไกลมาเลยนะครับผมเพราะว่าต้นเกมอ่ะแวนมัน ได้หมด
Being in a glorious palace,
พอมีธนูตีไกลมันก็
do not forget.
เอาไว้ซอยสู้ไกลๆได้เลยสบายครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นทารอนนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่อย่างหนาเลยครับผม แล้วนี่ยังไงเทนเออเรียบร้อยครับ เทนว่าหนาแล้วปลาหมึกเราหนากว่าเพราะว่าอันติมี สองรอบ
The hearts of divine artifacts are fickle.
โอเคสลับเลนครับ เฮ้ย โอ้โห ยิงไปสามสี่นัดละห้านัดหกนัดผมมีธนูนะ ผมมีธนูนะครับผม เจ้าวัดกันไหมล่ะเพื่อน วัดไหมล่ะครับ
To eradicate evil, one must address its
ต้นเกม อย่างโกง
cause.
ผมพูดแค่นี้ครับแวน ชิ้นต่อมา โอ้ผมคาดหกคิวผมว่าเกมนำขนาดนี้ดาบแดงเลยไหมเพื่อน ดาบแดงโดยที่ไม่ต้องมีเจาะเกาะก่อนเลย ผมว่าไปสุดครับผม มาขนาดนี้ ต้องดาบแดงครับ เคลียร์เวฟ ครับผม
Probe their words, behold their ways,
อีกยี่สิบสี่วิมีธนูตีไกล
fathom their essence, and perceive the depths of
โอเคผมฟาร์มแบบว่าเร่งมากตอนนี้ <laughs> คือถ้าได้ดาบแดงตอนนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่า
When the gloom
ตีไม่ได้ตายเลยนะครับไม่ว่าใครก็ตาม
every corner will be embraced by the divine sunlight.
รวมบนที่เพื่อนเงินเราหกพัน มามีธนูครับ เลียวมะมันเอาดาร์คคนเดียวเลยเลย สู้ไหมเลียวมะ สู้ไหมล่ะสู้ไหมล่ะมีธนูนะตีไกลนะ มีธนูตีไกลครับผม ปามือเข้าแล้ว มาดิกดอันตีแล้วมันตั้งป้อมอย่างนี้ก็ตีธนูซอยครับผม โอ้โห เอาดิแลกกันไปครับ
I have no regrets.
สวยเทนชัดดาวเรา
Is not ready.
มาเอาป้องกลางครับเซเลก้าเริ่มแรงนะ เปิดธนูเพื่อนโอ้โหเกือบแตก ผมเนี่ยแหละเกือบแตกครับผม <laughs> คือเทนนี่มันโคตรแก้แวนเลยนะ มันสับอันติทีนึงเลือดเราหายไปเกือบครึ่งแม่ง โคตรแรงเลยครับ
Straying from one's genuine intentions,
มาฮิว เราหน่อยเพื่อน
how can one bear to recklessly accuse with false charges?
อีกนิดนึงผมจะมีดาบแดงแล้ว เวฟล่างดันนะคีฝั่งตรงข้ามนะครับ อีกประมาณสามร้อยโกดาบแดงมา อีกร้อยโกครับผม โอเคดาบแดงแล้วฮะ Morning Star มาเพื่อน
Their words
<laughs> คือถ้าเป็นส่วนใหญ่แวนในแรงเนี่ย ถ้ามาขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องออกขวานสโลนะครับออกมาก็ไม่รู้ทำอะไรนะ สำหรับผมนะ คือออกมาตีไม่แรงเลย ได้แค่ซอยอ้าว เอาเดมีธนูตีไกลเพื่อน มันเข้าข้างครับ ปลาหมึกเราอย่างคลั่งครับผม กดธนูแล้วเพื่อนขอตีหน่อยเพื่อนตุเลนอะ อือหืออีกทีหนึ่งนะตุเลน วูบแน่นอน
Discriminate
ด้าน บนอ้อยกับเซ
and ensure the strong do not bully the weak.
เลกา
Enforce
โอ้โห
the weak do not fear the strong.
มันมีที่ไหนวะเนี่ยปกติอ้อยต้องล้วงเซเลกาไม่ใช่เพื่อน
Judge right from wrong.
มาผมซอยครับซอยป้อมก่อน ต้องรีบเล่นครับผม คือถ้า late game เนี่ย เซเลกามาแน่นอน <laughs> ผมต้องรีบสุดๆดูมันยิงเราดิ หน้าเกือบแตกสองนัด ไม่มีธนูตีไกลเฮ้ยมันฟิกแล้วครับเวน ไอเทนมันฟิกแล้ว ไม่ได้ครับเลื่อนน้อยทุกคนเลยเพื่อน เอาดิ ถอยเถอะเพื่อน ปลาหมึกนายไหว นายมี ulti ดอลเลียวมัน reset ให้ได้เพื่อนอย่าไปกลัว เออรับ ulti ให้ครับ เออปล่อยไปดิ ลุย ซอยแหลกซอยตายหนึ่ง เลียวมะหลงอยู่ตัวหนึ่งครับจับคนช้าหนึ่งนายครับผม เอ้ามันรอดเอ้าผมไม่อยากจะฟิกเลยเพื่อน เรียบร้อยครับ อีกนิดนึงจะมี Morning Star แล้วนะ คือเซตอย่างนี้เนี่ยไปสุด ผมว่าชิ้นสุดท้ายเผลอๆต้อง ต้องออกดูดเลือดนะ ไม่อย่างนั้นมัน ยืนสู้ยากและผมรู้สึกได้เลยว่าขึ้นบ้านลำบากมากโดนเซเลก้ายิงนะครับ เปิดอันตีขู่ไปหนึ่งที เอาเด เอาไหมล่ะเพื่อน <laughs> ผมเจ็บจัดเลยฮะ โอเค เอายังไง อยากให้ผมได้ซอยมีดาบแดงนะจ๊ะ เรียบร้อยครับผม Morning Star มาแล้วมีธนูด้วยเพื่อนพร้อมลุย พร้อมลุยแบบขั้นสุด โอ้โหอ้อยตายอีกแล้วเหรอ ปกติเซเลก้ามันต้องโดนอ้อยล้วงไม่ใช่เพื่อนๆ มันตายหลายรอบมาก
The hearts of divine artifacts are fickle.
โหนไม่ถึง
Only the hearts of
หินโทษ
stands above all.
ต้องรีบเล่นเลยฮะ ซอยเร็วซอยแหลกครับผม ผมว่าชิ้นสุดท้าย ไปดาบดูดเลือดดีกว่าเพื่อน ยืนยากแล้ว ถึงแม้ว่าเรามีดอเลี้ยวฮิวให้ก็จริงแต่ตอนไฟจริงๆสู้ไม่ได้เลยครับ เลือดเราจะหมดเร็วมาก
Probe.
เพื่อนเราโดนแล้ว เปิดธนูแล้วครับ พร้อมซอยครับผม ซอยแตกหนึ่ง
To eradicate evil,
เกือบแตกก็ตาม ครับผม
one must address its root cause.
<laughs> ไปแล้วฮะ ต้องตีดูดเลือดก่อนนะ ยังไม่มีดาบดูดเลือดเลยเพื่อน ขอตีคลิปดูดเลือดก่อน เพื่อนเรามันต้องถอยออกมาแล้วนะเพื่อน อย่าไปบวกกันนะ มันเลยเกมพลาดทีเดียวแพ้นะครับผม แรงไทยไฟเดียวนะ <laughs> กลับบ้านไปเติมเลือดไปปลาหมึกไป นายไม่มีดอเลี้ยว <laughs> โอเค ดาบดูดเลือดมาแล้ว ทีนี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ
Recording a hundred volumes of wrongdoing,
เพราะว่าตอนไฟจริงๆนี่
upholding the principles of justice.
เราบางมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าเราเจอแรงมากก็ตาม แต่ดูเหมือนจะมีคนช้าหนึ่งนาย
Bully the weak,
นั่นก็คือนาย เรียวมะครับผม
enforce laws and regulations so the weak do not fear the strong.
เอ้ย เออ นึกว่าจะไม่ตายครับ แล้วตรงกลางของเราอย่างคลั่งครับผม ตัว damage ไม่มีเลยนะปลาหมึก มาได้ เปิดธนูพร้อมซอย
Cause and effect.
โอ้โห เปิดธนูฟรีครับ เซ็งเลยว่ะเพื่อนๆ โอ้โห ความจริงถ้าขึ้นบ้านแล้วผมมีธนูเนี่ย มันจะง่ายกว่านี้นะ ไอ้นี่รอ cooldown อีกสี่สิบเจ็ด สี่สิบหกวิ ยังไง เดี๋ยวผมตีป้อมให้ครับ เซริก้าตั้ง ulti พลาดอยู่ ไม่ถึง creep ครับผม มาพร้อมซอย เอาดิ ยังไง เซริก้าตายแล้ว ตีบ้านเพื่อน ผมไม่อยากจะเหลวกว่านี้แล้ว โอ้โห เพื่อนเราตีบ้านครับผม โอ้โห โชคดีมากที่ผมตีบ้าน เพื่อนเราตายหมดแล้ว <laughs> คือก็ถือว่าแวนเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับ ช่วงต้นเกมกลางเกมนี่คือเก่งมากๆเลย แต่ถ้าสมมติว่าเราไปเล่นแวนสายขวาน slow เนี่ย มันก็จะอ่อนเร็วขึ้นนะ เพราะว่า คือแวนมันก็เป็นตัวละครที่ตีแรงมากๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะเล่นจริงๆก็ ซอยให้มันแรงสุดไปเลยดีกว่านะครับผม เกมนี้ฆ่าไปสิบเอ็ดคิว เซริก้าเม็ดม่วง แต่เอาจริงๆเลยเกมแวนมันก็ค่อนข้างเล่นยากนะครับผม ใครจะเล่นแวนก็ต้องเล่นเกมเร็วนะครับ ยังไงก็เจอกันนะฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ